สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า คุณพ่อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าจ้า มื้อนี้พากินกับซุปบักเขือเด้อพี่น้อง <laughs> ซุปบักเขือ ผักบุ้งนาพี่น้อง มื้อนี้ได้ผักบุ้งมา ผักบุ้งนามางามงามพี่น้อง กรอบๆ ซะแล้ว มื้อนี้มีปัญหากับไมค์ บ่ได้เสียบไมค์โดนแล้ว ลืมเช็คว่ามันเป็นแนวใด พอแต่เสียบได้ก็เดินเรื่องเลย <laughs> ลืมเช็ค บัดมาเปิดเบิ่งเสียงอะบ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วได้มาเว้าใส่เอา <laughs> ซุปบักเขือพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยจ้า กับผักบุ้งกรอบๆ โอ้ย เสียดายเด้ บ่ได้ยินเสียงยำผักบุ้งพี่น้องเอ้ย กรอบดีดีแหม ผักบุ้งแหม หน้าฝนเนาะ หน้าฝนแล้วบัดนี้เพิ่นนั่น อิหยังก็เขาเอิ้น มันยืดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ยืดน้ำ โอ้ย ผักบุ้งยืดน้ำแล้วว่างามให้งามค่ะ กินกับต้นหอมคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า บ่มีหยังมากมายจ้า มื้อนี้ซุปบักเขือ แซ่บคักจ้า หวานจ้วยๆ มาเด้อจ้าเด้อ กินข้าวเช้านำกันจ้า นี่ก็บ่แม่นเช้าดอกว่า 11 โมงกว่าแล้ว <laughs> 11 โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ซั่วสิได้กินข้าว บ่ได้ไปทำงานเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ทำงานก็สิยากเวียกเฮือนเวียกซานซั่วสิแล้ว กวาดเฮือนกวาดซาน ซักผ้าซักแพร รีดผ้ารีดแพร งานแม่บ้านเนาะจ้าพี่น้องจ้า งานแม่บ้านบ่แล้วง่ายดอก จุกจิก เป็นงานที่จุกจิก บ่ได้เฮ็ดงานจ้า ตกงานสิเดือนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวสิไป วันที่ 1 ค่อยสิออกหาล่างานใหม่ <laughs> ช่วงนี้พักก่อน พักก่อนวันที่ 1 ก่อน อายุหลายแล้วก็หางานยากพี่น้องจ้า ไปหม่องใดเพิ่นก็รับไม่เกิน 45 เพราะว่า <laughs> ขนาดงานแม่บ้านก็โอ้เนาะ รับไม่เกิน 40 เพราะว่า อันหม่องรับก็อยู่ไกลไกล ค่ารถก็บ่คุ้มพี่น้อง คำนวณค่ารถนำเด้เดี๋ยวนี้ ไปเฮ็ดงานไสต้องปักหมุดเบิ่งนำว่าไปกลับมันสิใช้เงินจักบาท คันเกิน 100 ขึ้นก็บ่ไหวเนาะจ้ะเนาะ ได้ค่าแรงก็หมดพอดี ไสสิอยู่สิกินอีก ก็เลยต้องเบิ่งคักๆ จักหน่อย งานน่ะมันหลายอยู่ อันที่บ่จำกัดอายุ แต่ว่าเพิ่นอยู่ไกลพี่น้อง ค่ารถ 100 กว่าบาทไปกลับ บัดนี้ไสสิค่าอยู่ค่ากินอีกเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเบรกไปก่อน เดี๋ยวรอโอกาส ต้องมีสักวันหนึ่งล่ะ เลาะๆ ข้างๆ <laughs> เปิดรับสมัครแม่บ้าน <laughs> คอนโดหรือว่าโรงหลอกโรงแรมเลาะใกล้ๆ นี่มันต้องมีแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบชนิดว่าไปกลับบ่เกิน 100 ค่ารถบ่เกิน 100 จั่งซี้ก็สู้ไหวอยู่พี่น้องจ้า เฮาก็ประหยัดค่ากินเอาจั่งซี้นะ ประหยัดค่ากินเอา นี่มันก็สิค่ารถไปกลับ 100 กว่าบาท มันก็แพงโพด ประหยัดปานใดก็บ่ได้ดอกค่ากินนั่น เพราะว่าค่ารถมันหนักค่ารถแล้ว ถ้าเกิดค่ารถบ่เกิน 100 เฮาก็ประหยัดค่ากินก็ได้อยู่ เอาค่ารถมาจ่ายค่ากิน เอาค่ากินไปจ่ายค่ารถจั่งซี้ <laughs> ประหยัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สมัยนี้มันลำบาก เฮาบ่มีรถส่วนตัวเนาะพี่น้อง หม่องยายนุชอยู่บ่มีรถสองแถวแหมพี่น้องจ้า ต้องย่างออกไปพู้นถนนใหญ่ไกลเติบอยู่ เข้ามาในซอยหม่องยายนุชอยู่นี่บ่มีรถอันสองแถว มีแต่รถมอเตอร์ไซค์วินนะพี่น้องจ้า วินเอิ้นโบ๊ทเอิ้นหยังเอาจั่งซี้นะ เฮาก็เลยต้องคำนวณการใช้จ่ายจักหน่อย ไปกลับมันจักบาทจั่งซี้จั่งซั้น เฮาต้องคิดเบิ่งคักๆ เดี๋ยวพู้นละ วันที่ 1 แล้วพู้นละ ก็สิไปเลาะ ย่างเลาะหาเบิ่ง หาเบิ่งในแอปเพิ่นก็มีหลายโพด แต่ว่าอยู่ไกล สู้ค่ารถบ่ไหว ทำงานให้แต่ค่ารถค่ากินก็บ่เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้พักก่อนจ้า พักก่อน ถืกข้าศึกโจมตี <laughs> ตกงานเป็นแถวๆ เลยผู้ข้า <laughs> ตกงานพี่น้องเอ้ย คนไทยตกงานหมดเลย <laughs> โอ้ย มาเป็นชุดเป็นชุดเลยบาดนี้ โอ้ย แต่อยากหัวคัก <laughs> เดือดร้อนเลยหมู่ข้อย อยู่ดีๆ ก็ตกงานยังวะ ได้หยังกินเช้าน้อพี่น้องจ้า มาเด้อ มาตุ้ยนั่นซุปบักเขือนำยายนุชจ้า ซุปบักเขือกินแบบบ้านๆ นี่ล่ะพี่น้องจ้า อันใดบ่เฮ็ดบ่ดีบ่งามบ่ถูกตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้เข้ามาชม ผู้เข้ามาให้คำแนะนำ ให้คำตำหนิติเตียนได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ผู้ลางคนเพิ่นว่ากินเหมือนโดนบังคับเลยเพิ่นว่า <laughs> โอ้ บ่มีผู้ใดบังคับข้อยดอก <laughs> ข้อยอยากข้อยก็กิน ข้อยบ่อยากข้อยก็บ่กินนั่นดอกว่า ข้อยแซ่บเด้ ข้อยค่อยกินพี่น้องจ้า คนเฮาก็มักบ่คือกันเนาะจ้าเนาะ บ่ถืกหูถืกตาเพิ่น เพิ่นก็เว้า เพิ่นก็ติมา ก็ธรรมดา น้อมรับจ้า น้อมรับ เพราะเฮาอยู่จุดนี้แล้ว เฮาต้องน้อมรับ เฮาต้องรับได้ทุกสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะ รับได้ทั้งการชม ทั้งการติ ทั้งการแนะนำเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมีข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แนะนำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือผู้ใดสิติสิเตือนแบบใดก็ได้คือกันเด้อจ้าเด้อ รับได้หมดจ้า เมื่อเฮามาอยู่จุดนี้ รักที่จะทำแล้ว เฮาต้องรับได้ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วล่ะพี่น้อง ยูทูบก็ได้ เฮ็ดใหม่ๆก็ม่วนม่วนเด้พี่น้องจ๋า แล่นตำเฮือนนั้นแล่นตำเฮือนนี้อยู่ ม่วนไปเว้านำกัน แตกสวดๆอยู่ พอผ่านไปแล้วก็ไปไผไปมันเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> แตกแขนงไป <laughs> ก็รุ่นใหม่มาเรื่อยเนาะพี่น้องจ๋า กฎใหม่ก็มาเรื่อย รุ่นใหม่ก็มาเรื่อย เพิ่นก็ออกกฎออกเกณฑ์มาใหม่เรื่อยเนาะ โอ้ สมัยยายนุชเฮ็ดนี่ม่วนม่วนพี่น้อง จนบ่ได้พักได้เซาพู้นละเฮ็ดยูทูบ ม่วนคัก จนเปื่อย <laughs> เฮ็ดจนเปื่อย <laughs> ข้อยมักแท้เด้ยูทูบเบอร์นี่ <laughs> ข้อยเฮ็ดจนข้อยเปื่อยเนาะ มันม่วนเด้พี่น้อง มีหมู่มีพวกหลาย เว้ากันแตกแซวๆ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ขึ้นไลฟ์ ออกจากช่องนั้นก็ไปช่องนี้ ออกจากช่องนี้ก็ไปช่องนั้นอยู่พอปานนั้น ม่วนคัก ผู้ใดบ่ได้มาสัมผัสบ่รู้เด้พี่น้องจ๋า เขาเจ้าก็ผู้เพิ่นถ้าเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดอยู่ดีๆ ออกมาเป็นคลิปให้เพิ่นเบิ่ง เบื้องลึกเบื้องหนาเบื้องหลังนี่ มันลำบากปานใดน้อ ที่เขาเจ้าก็บ่ได้รู้เด้พี่น้อง เพราะเขาเจ้าบ่ได้รู้ว่ามันเฮ็ดจั่งใดเนาะ จั่งเฮ็ดคลิปธรรมดามันก็บ่ได้มีกฎมีเกณฑ์อิหยังเนาะ เฮ็ดแล้วก็ลง อยากโพสต์ลงไสเจ้าก็โพสต์จั่งซี้นะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นมีกฎมีเกณฑ์ของเพิ่นเนาะ คำใดเราต้องระวังคำเว้า คำใดเราต้อง ภาพใดที่เอาลงบ่ได้จั่งใดเราก็ต้องจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า ก็มีกฎมีเกณฑ์ของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ยายนุชก็ขอบุญขอบคุณนะจ้ะเด้อ ผู้เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ ผู้เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ <laughs> ก็บ่เป็นหยัง <laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาเดี๋ยวเพิ่นก็เข้าใจเฮาดอกเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคำติชม คำแนะนำ คำใดก็ซ่างแหละพี่น้องจ๋า พู้นน่ะเบิ่งอัน สิให้เบิ่งผักบุ้งงามๆ พู้นน่ะ เห็นบ่ ยายนุชตัดหัวตัดท้ายออกเด้อจ้ะ ยายนุชบ่กินหัวกินท้ายมันจ้ะ